อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ UncleT Studio นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมาสอน Tutorial เกี่ยวกับเอ่อ Photoshop นะครับ ทุกรุ่นเลย ใช้ได้ทุกรุ่นนะ คราวนี้จะมาสอนที่แบบเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแบบเป็นควันลอยออกไปอย่างเงี้ยออกจากตัวร่างออกจากร่างเรานะครับ คล้ายๆวิญญาณเนาะให้ฉันเป็นวิญญาณนะไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอเคนะครับ มาดูองค์ประกอบกันเลยดีกว่านะครับ อ่า องค์ประกอบหลักๆนะครับ ก็มีควันนะครับ ควันตามตัวที่จะสอน แล้วก็ การตัดรูปนะครับ ให้มีแต่พื้นหลังอ่า โอเค อย่างแรกครับ ก็เริ่มจากศูนย์เลยอ่ะ กดไงวะอ่ะ ลบก่อนนะครับ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า อย่างแรกก็ต้องมีรูปนะครับ พอมีรูปเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด duplicate layer ขึ้นมานะครับ กดไปเลย โอเค มี background นี้ก็ duplicate อีกทีนะครับ หรือใครจะกด Ctrl J ก็ได้ครับ Ctrl J ก็ duplicate เหมือนกันนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับ ว่าผมจะกดที่ background color อ่า อันนี้ครับ background color ไม่มีหนึ่งไม่มีสองนะครับ background color อย่างเดียว เสร็จแล้วเราก็ใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าเอ่อ lasso tool นะครับ เพื่อเป็นการ ตัด ตัดตัวให้เหลือแต่พื้นหลังนะ เราก็ ครอบไว้ไม่ต้องไม่ต้องติดกันมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดคลิกขวาแล้วเลือกที่ fill แล้วก็กดโอเคครับ อ่า ก่อนที่จะกดโอเคนะครับ ลองเช็คตรงนี้ดูก่อนครับว่าตรงนี้เป็น content ไอ content aware หรือเปล่า เราก็กดไปที่เหลือก็กดโอเค แล้วก็รอนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีหลอด fill ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการปรับให้ตัวเราเนี่ยหายไปเหลือแต่พื้นหลังนะครับ อันนี้แนะนำให้เป็น พื้นหลังที่แบบเรียบๆเหมือนอย่างรูปนี้นะครับ มันจะได้แบบ เนียนมากขึ้นนั่นเองเสร็จยังวะ อ่า เสร็จแล้วนะครับ แล้วเรามากดดูกันปั๊บ อ่า ทีนี้ตัวเราก็จะหายไปนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เรามีตัวที่เรา duplicate ไว้ อันที่สองอยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราเลือกที่ selection tool ใช่ไหมอ่า quick selection tool นะครับ กดที่ขวา deselect ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็ต้องทำการ เลือก ตัวเรานั่นเองครับ crop crop ภาพที่เราอยากอยากจะทำเป็นควันนั่นเอง ก็ crop ไปก่อน ส่วนไหนที่ไม่ต้องการในรูปภาพนะครับ เราก็ใช้ตัวลบนี่นะครับ deselect มันออกไปได้ อ่า ตรงนี้เราก็ปรับให้มันละเอียดนะครับ ปรับตรงนี้ก็ตามใจชอบเลย ว่าถ้าเกิดใครอยากได้งานละเอียดขนาดไหนเราก็ ค่อยซูมมาดูชัดๆนะครับ อ่าละเอียดขนาดนี้ นี่ผมก็จะเก็บ รายละเอียดให้ครบนะครับ โอเค ตรงนี้ด่วน ตรงนี้เหมือนกัน อ่า โอเค จากนั้นนะครับ กดคลิกขวา ย้ำครับ คลิกขวา แล้วเลือกที่ Layer วี ไอ เอ Copy นะครับ อ่า เราก็จะได้ Layer เปล่าๆอย่างนี้มาหนึ่งอัน แล้ว Layer เปล่าๆเนี่ย เราก็กดคลิกขวา Duplicate มาอีกทีนะครับ อ่า Duplicate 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 อ่า นี่ ที่ว่างๆนี้ แล้วก็ Duplicate มันไปเลย ป๊าบ <coughs> จากขั้นตอน Duplicate นะครับ เรากดปิดตรงนี้ไปเลยครับ อืม ปิดลูกตาเนี่ยนะครับ จะเห็นสังเกตการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง อ่า ปิดลูกตาไปเลยนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรา กดใช้คลิก คลิกที่ layer layer หนึ่งเนี่ยครับ แล้วก็ลากตัวเราออกมา จึ๊บ อ่า ลากตัวเราออกมานะครับ layer หนึ่ง layer หนึ่ง copy อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับ อันที่อยู่บนสุดเนี่ยอย่าเพิ่งไปยุ่ง เรายุ่งกับแค่อันนี้ก่อน โอเค จากนั้นนะครับ ให้เรากดที่ เอ่อ filter แล้วไปดูไปที่ liquid อะไรวะ liquid liquify เหรอ liquify อ่า liquify โอเค แล้วก็ปรับจิ้มนะครับ ให้แบบ ให้มันยืดยืดออกไป อ่า อันนี้เราก็ปรับตามใจชอบเลย โอเค เมื่อเราปรับตามใจชอบเสร็จนะครับ เราก็กดโอเคไป นี้ก็รอนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วจะได้รูปร่างอย่างนี้มานะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากดคลิกที่เอ่อ ตัวนี้ครับ ปึ๊บ คลิกทั้งสองอันเลย ปึ๊บ แล้วกดคลิกที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เท่านั้น ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้นะ ตรงนี้ อ่า แล้วเราเปลี่ยนสีเนี่ย จากที่มันเป็นสีขาวดำเงี้ย ให้เราเป็นสีดำขาวนะครับ แล้วก็คลิกที่ถัง แล้วก็กดไปเลย ปาบ อ่า ทีนี้เราก็จะหายไปนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปจะทำยังไงให้ร่างเราเนี่ยหายไปเป็นเหมือนควันนะครับ เราก็ไปคลิกที่ตรงนี้ครับของ layer layer one copy เนี่ย แล้วก็ไปคลิกที่ brush นั่นเอง ทีนี้นะครับผมมี บัตร บัตรอยู่บัตรอยู่นั่นเอง พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ เป็นสไตล์บัตรนะครับ เดี๋ยวผมมีให้โหลดอยู่ใต้ description ครับ อ่า เราก็มาทำ ทำกันเลย นี่นะครับ ให้ ให้มันหายไป ตามใจเราเลยครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้ว แล้วก็ไปคลิกที่ layer หนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากสีดำเนี่ยเป็นสีขาว ทีนี้เราก็ตกแต่งตามใจชอบเลยครับ โอเคคร่าวๆอย่างนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากตัดเนี่ย เห็นไหมสังเกตว่ามือมันมันจะไม่เขาเรียกว่าไม่เนียนนะครับ เราก็สามารถปรับเป็นสีดำได้ แล้วก็แก้ให้มือตรงนี้หายไปได้นะครับ อ่า แก้เสร็จแล้วนะครับ นี้เราก็ ปรับให้มันเนียนๆนะครับ ดูเหมือนว่า ควันเรานี่กลายเป็นควันนะครับ โอเค ปรับมันเนียนๆ ทีนี้ครับเทคนิคเสริมนะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้นะครับ ปั๊บ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้มันจะเป็นสีดำนะครับ ให้เราเป็นเป็นสีพวกสีขาว สีเทาอะไรเงี้ย แล้วก็ ปรับแต่งตามสไตล์ของตัวเองได้เลย อ่า เกิดไม่เนียนไงก็ย้อนกลับไปได้ครับ อ่า สีดำเงี้ยอ่ะ เห็นไหม ได้หมดนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ รูปภาพนี้นะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ ให้ทุกคนเอาไปใช้ได้อย่างง่ายดายเลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามมานะครับ UncleT Studio ก็สวัสดีครับ